ค่ะแถลงข่าวนะคะพี่โยล่าสุดที่ทำกิริยาไม่ดีกับเด็กที่มาตามที่ร้านเขาบอกว่ามาร้านนี้จริงครับตรงปกไม่จกตาคืออะไร
อะไร กูจะไปรู้ได้ไงใคร
นั่นไงนั่นแล้วเอาแล้ว
กูจะไปทำอะไร
ทำอะไรได้เธอทำอะไรได้เธอทำได้มากกว่าที่ทุกคนคิด
อาหารกูทำอาหารได้ กูเสิร์ฟกูคิดตังค์กูจะไปทำอะไรใคร
ออกจากวงการไป
เฮ้ย
จริงหรือไม่
นี่แค่เข้าไปส่งข้าวกล่องออก
ที่ จริงหรือไม่ที่มีคนตามไปจากคุณฝน
อืม
และมาทานที่นี่แล้วคุณแอบอมนกเขาเขาจริงไหม จริง
จริง แล้วคุณไปอมนกเขาเขาได้ไง
นกเขาเลยคือลูกเขาจะไปปล่อยด้วยนะ ใส่กรงมาเขาจะไปเนี่ยตรงวัดเนี่ย
พวกมึงมันอัปมงคลกันแบบนี้วะเหี้ย
แล้วจริงหรือไม่ที่ล่าสุดคุณไปสัมภาษณ์กับคุณต้นหอมแล้วคุณบอกว่ามีคนมาซื้อบริการคุณ30 บาท
จริง
จริง
จริงค่ะ
จริงค่ะแล้วคุณบอกว่า
ไม่ตอนนวดหอมเห็นหน้ากูด้วยเหรอ
เขาทำเสียงแต่กูจำมึงได้ค่ะมึงใส่อันนี้เลย
มันไม่ใช่อาชีพหรือไงฝน
มันใช่อาชีพแต่จริง
อย่าหมิ่น
ภูมิใจนะนะ
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
ภูมิใจนะนะขายจริงนะนะ
อย่าหมิ่นเงินน้อย
ขายจริง แล้วตรงสังกะสีจริงไหมที่คุณต้นหอมถามคุณว่าตรงสังกะสีจริงไหม
เอาสิอะไรวะ
สังกะสีที่คุณแบบไปนอนตามเพิงแบบที่เขาบอกว่ามันก็ ที่นอนมันก็ตรงไหนก็ได้เพราะมันเร่งเอารอบ คุณบอก
ป้าละ30 บาทละบาทยักษ์อะ รักษายากไอ้เหี้ย
ก็คุณบอกคุณเร่งเอารอบ
จะซื้อ99หรอ
คุณเร่งเอารอบนะคะ
ทำไมมึงอ่านกันเห็น
คุณเร่ง
30จริงป้าคืออะไรอ่ะ
30 บาทจริงเปล่า
โอ้ยบ้าเขา
นี่คืออะไรคือนางไปสัมภาษณ์ต่างๆอะไรเงี้ย
ก็สามารถจะแหมทำเป็น
เออ ใคร
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
แหม
เล่นเนียน
ไม่เป็นไรมันเป็นอาชีพ
เมียมาจับกู ไอ้เหี้ยที่
มันเป็นอาชีพมันเป็นอาชีพไม่เป็นไรสั่งตกแล้วตอนนี้เท่าไหร่
กูไปทำให้จะอดตายกันตายห่า
แล้ว ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
ฝน
บอกได้หรอ
ไม่แล้ว
มึง จะมาตัดหน้างานเหรอ
ไม่ตาด
เนี่ยเหี้ยมาหลอกถามราคา
อ่ะ
ไม่
จะ
แล้วมีเรื่องเข้าเมามาว่าจริงหรือไม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณไปขโมย
ตาด
iPhone 3แค่
สามยังเอา สามกูยังเอาเหรอ
แล้วทำไม
ทำไมกูไม่
มึงไม่ข้าม
ทำไมกูไปหน่อยวะ
ไปหัว มึงไม่ข้ามไป11หน่อยวะ
บ้ามี14กับ10มี14กับ3เอา 3เพราะเครื่องมันเล็กดี
เยี่ยมโหดมาก เยี่ยมโหดมากถ้ามึงขโมยสามเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วจริงหรือไม่ที่คุณใช้ยาย้อมผม แต่ว่าเป็นยาย้อมผมที่ซื้อ1แถม1โดยเด็กฝึกงานของดิฉันซื้อมาแล้วคุณขออันแถม
โอ้โห เหี้ยนี่ค่ะ
ไม่
ไม่ใช่กู
คุณยอมรับค่ะ
เอาเหรอเอาสรุปอ่ะ
อันแถมคือโยค่ะ แล้วมึงเฉดเดียวกันเลยค่ะ
จริงอ่ะ
แต่สองอันใช้หมดไง อีสัตว์ผมสั้นแค่นั้นบางก็เหี้ยซื้อใช้เหี้ยอะไรสองสามอัน
เออ แล้วเท่าไหร่
อ๋อ30คือ 30K ค่ะ
30K
นี่ค่ะเบอร์ตองค่ะ
อู้เบอร์ตองเหรอ
กิโล
ว้าว 30K เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อยกูนี่ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
30 กิโลเมตรเหรอไอ้เหี้ย เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อยอีนิวยื่นหน้าดิ
จะเล่นไหม
แม่งเก่งคอไอ้เหี้ยแม่งเก่งคอ
อ่ะจริงหรือไม่ มึงทรงมันสไตล์อะไรอีกนิวทรงเนี้ยที่เขาทำอ่ะ ก่อนที่เขาต้องมาใส่หมวกเขาทำอ่ะเขาไปขโมยอะไรมา
ส่งเหี้ยอะไรกูไปตัดผม กูไปย้อมกูอยากทำผมตอนผมมันยาวใช่ไหมแล้วกูเข้าใจว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีพอย้อมเสร็จมันจะต้องแตกก็คือย้อมตอนยาวไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาไปตัดอ่ะไอ้ส่วนที่แตกอ่ะมันจะได้หายไปกูไปตัดผมกูเอาเล็บให้ช่างดู
เออ เออ
เอาแบบนี้นะคะแล้วเขาดูอ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะปุ๊บกูก็ก้มเล่นโทรศัพท์แม่แล้วปุ๊บได้เป่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สักพักกูก็เงยหน้ากูก็ช็อกเขาก็เห็นกูช็อกเขาบอก
ปึ๊บเชาะ เออ
ไม่ได้ตัดให้ตามที่ให้นะ
ทำไมอะ ทำไมอะทำไมไม่ตัดอ่ะ
ก็ไม่ใช่ก็เข้าร้านตัดขนหมา
ทำไม
ไอ้สัตว์ อีเหี้ยก็เห็นมึงแปรงฟันอยู่ในเหี้ย อี
มิลินว่าไงอ่ะ
เลย มิลินเอ็ก
จะเม้นจนกว่าจะอ่านแก่อ๋อโอเค
จนกว่ามึงจะอ่านอีแก่ เอามาเมนมาสิอีสัตว์
เหี้ยอีสัตว์กูงงมาก
อ๋อเราไปตัดผมที่ร้านตัดขนหมาแต่
บ้อง
แต่
แต่เจออีฝนแปรงฟันอยู่
แล้วอีนิวทำอะไรอยู่
ฮะ
อีนิวอ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเจ้าของรอจ่ายแล้วอี ก็คือป้า30 บาทหาเงิน มาเป่าผมพี่นิว
โอเค แรงกว่านี้แล้วช่างไม่ตัดตามเล็บอ่ะเออ
ก็งง
ไม่แล้วมึงเอาเล็บอะไรไปให้เขา
เล็บนิ้วละมั้งอีศาสตร์เอาเล็บ
โมฮอคหรือเปล่า
ก็ตัด
อยากเป็นทอม
สั้น
จะเป็น
ปกติแล้วก็คือเป็นโบลูม
จะเป็นให้ได้เลยดิ
จะเป็นให้ได้เลยดิโมฮอคโมแฮกอ่ะ
พวก
โมฮอค
โม
มึงมันชอบยัดเยียดเพศไอ้เหี้ย
พี่นิวเหมือนดารา อะไรอ่ะ
ไม่มีเลย
จริงจริงจริง
พี่ฝนสวยมากเลยค่ะทำไมพี่โยเหมือนคนเอาปลาทูมานึ่งเลย
ฝนไม่มีใครเลย อะไร
เที่ยวไปเจอใครเหมือนกูนักหนา นึ่งเบอร์ทูบอก
พี่นิวสวยมากค่ะอันนี้เรื่องจริง
มีน้องคนหนึ่งบอกพี่โยเริ่มแรงแล้ว
พี่โยจับ
อ่อนแออยู่กับไอ้พวกนี้มันจะแพ้สิ
พี่โย ตอนนี้จับขนมจีนเวลาจับเส้นจับยังไงคะ
อย่างเงี้ย จับจากน้ำแล้วก็
พี่ฝนไข่จักจั่นโลเท่าไหร่คะ ขายได้หรอ
ติดไฟม่วงไอ้เหี้ยที่ว่าติดไฟม่วง
อะไรติดไฟม่วงนั่นแมงดา
จากสัตว์แมลงเล็ก
ทำไมเรารู้ดี
แมงดาแมงดา
ความรู้อีฝน
อ๋อ
ไฟม่วงเขาไปล่อแมงดาค่ะ
พี่นิว
มันได้ทุกแมลงเล็ก
พี่นิวตอนนี้หอยคั่วเกลือตอนนี้ซื้อถุงละ20 บาทยังขายอยู่ไหมคะ เอ้หอย
ถามรู้รู้ที่นู่น
อะไรวะ
อลัน
นี่จี๊ดๆเหรอ
อะเล็กๆมันกินได้ด้วยเหรออยากรู้มันเหมือนพริกเกลือ
อมให้ชื่นใจเฉยๆดอกไม่เอาเนื้อ
หรอข้างในตัวมันเล็กแบบเล็กเท่านี้แล้วมันจะมี
อมเหมือน อม เอออม
กูว่ามันอมว่ะ
เออแค่อม
หรอ
มัน
เค็มๆพิษ
อมเค็มๆ
กูอยากซื้อลองซื้อมากินอยู่นะ
พี่โยตอนนี้เข็นผักเท่าไหร่คะรอบนึงตอนนี้คิดเท่าไหร่อ่ะปกติอ่ะ
แม่พวกมึงก็จะไป
ก็ตามอ่านตามนี้เขาพูดมา
ไม่เข็นแล้ว
ไม่ใช่แล้วถ้าเข็นนะเท่าไหร่
แฟนเข็น ไปเข็นแล้วแฟนเข็นคนที่แซวว่าแหละที่อยู่
วิวเหรอพี่วิวเหรอ
เข็นเท่าไหร่ตอนนี้เข็นเท่าไหร่40
พี่
บาทเหรอหรือเท่าไหร่
ก็จะมาจากพี่ฝนพี่นิวเนี่ย
ทำไมพวกเราตลกกันจังเลยอ่ะ
ก็ถ้ามาจากฝนกับนิวนะคะตลาดก็คือเข็นเป็น
เข็นฟรีหนึ่งเที่ยว ก็คือหนึ่งแถมหนึ่ง
ไว้เจอเยี่ยมาก
พี่ฝน
ปกติเราอยู่แถวตลาดไหนมั่งมหานาค
ไปหมดค่ะ
มหานาคปากคลอง
ไปหมด
มาหาหน้าปากคลองศาลาน้ำร้อน
ตอกลงหมู
ตอกลงหมู
อะไรวะตลาดอินดี้ควาย
สู้ชีวิตนะกันนะคะ
ตลาดอินดี้
พี่โยยังรับซื้องูสิงอยู่หรือเปล่า
โอ้ยหยอกไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ยังรับอยู่
ยังรับอยู่เขายังรับอยู่แต่ว่าเขากลัวงูไงแต่ว่าก็ขายไปในนี้ไปมัดปักถุง
ยังรับอยู่
ไอสัตว์เราไม่ออกเลยมั้งอีเหี้ย
ขายสวยหน่อยค่ะ
พี่นิวสวยมากพี่ฝนสวยมากพี่โยสวยมาก
พี่โย
มากไป อีน้องนี่มันอะไรวะ
พี่โยยังรับแทะตีนเป็ดอยู่ไหมคะ
เอานิ้วออกเหรอตีนไก่นะคะไก่
ไม่ทั้งไก่และเป็ด
เป็ดไม่มีเป็ดไม่
เป็ดไม่มี
เอ้ย
ต้อง
ไก่ยังรับอยู่ปะ
ฮะ
ยังรับอยู่ปะ
หมอบอกว่า อ๋อคุณจะดัดก็จริงแต่อย่าไปใช้งานหนัก
เออ
เหล็กมันเอาไม่ไหว
ยิงดัดยิงออก
ไอ้เหี้ยหมอถามล่าสุดด้วยไปหมอถามกูว่า
ทำอาชีพอะไรอะ
ป กติใช่ไหมพอนั่งพอเวิร์ดไปถึงเตียงคนไข้เขาจะปรับให้นอนใช่
เออ เออ เออ
พยาบาลปรับให้นอนเสร็จหมอเขาดูในคอมปุ๊บเขาก็หันเก้าอี้มาหากูปุ๊บกูนึกว่าเขาจะเอาครอบแล้วเราเลยเขาก็กดเตียงกูขึ้นมาอีก กูก็มีเลยครับ คุณอยากจะทำฟันจริงๆใช่ไหมครับ กูบอก ในใจกูบอกแต่ อยากทำดีอยากทำ
เออ โอเค
แล้วสรุปยังไงเออแล้วสรุปเขาว่าไง
แล้วสรุปยังไง
ก็ไม่ไปเหมือนเดิม
ก็ไม่ไปมัน2 ปีแล้วอะ
เวอร์อีโฟนกูเพิ่งไปมา
เมื่อไหร่
เนี่ยวันที่ที่แน่นอนเลยปะล่ะจะไปดูอีเหี้ย
เอออยากรู้เดือน มึงเมื่อกี้มันคราวที่แล้วมึงบอกกูเดือนปีกว่าแล้วที่ไม่ได้ไปอ่ะ
กูตอแหลไม่เป็นไง
เดือน
บ่อยอยู่
จะไม่แพ้เลยเหรอ
จะไม่เคยแพ้เลยเหรอ
ที่บ้านมีแต่เหรียญ เป็นแข่งเหรอเหรียญบาท
แล้วพี่โยยังเอาตัวไปแช่ตรงผักกาดดองอยู่ไหมคะ
ปลาในอ่างอะ
มึงยังทำอยู่วะได้ผักกาดดองอ่ะ
เคยประกาศดองไอ้นี้หัวไชเท้า
มีผักกาดดองด้วยทำอยู่ปะ
มึงบูลลี่อาชีพ
ไม่ได้บูลลี่แต่มึงเขาถามมา
เขาถาม 300แล้วอาชีพเราอะ
เออแล้วทำยังไงแล้วเวลาดองไง
ไม่ทำแล้ว
ก็แช่ลงไม่ได้ทำแล้วฮะ
โอ้โหหน้ามึงจริงจังไปไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไม่ได้ทำแล้วเหรอ
ไม่ทำแล้ว
ไม่ได้ทำแล้วนะคะ
เนี่ยเราเชื่อเปล่าแม่ถ้าแม่กูดูอยู่แม่กูเชื่อ ว่าหนู ทำงานหลายอย่างหนู
เออที่พี่เปรี้ยวเขาบอกว่าที่พี่เปรี้ยวก็คือพี่โยเอง
ที่เปรี้ยวเยี่ยวพี่โยเอง
กูว่าภาพตัดต่อ
ของจริงค่ะ
ใครมันจะลงไปอย่างนั้นวะ
อ้าว
ขั้นแรกสมมุติถ้าเขาไม่คิดถึงคนจริงเนี่ยตัวป้าเองอ่ะป้าจะอาบน้ำยังไงไหววะ
ก็สุดๆไปเลยก็เป็นโซแบบ salty อ่ะ so salty อ่ะ
หรือเขาหล่นหรือเปล่า
แล้วไม่ปีนขึ้นมาหน่อยมึง
แล้วไม่ขึ้นหน่อยวะ หล่น
ไม่ปีนขึ้นมาหน่อยวะไอ้
แล้ว
เฮ้ยไม่
เหี้ย
ไม่ขึ้นมาหน่อยอะยาวเลยเหรอ
ได้ดูอ่ะ
เล่นเกมทายปัญญาหน่อย
กูไปทำกับข้าวก่อนนะ
แพ้แน่เหรอ
แพ้แน่ปลาไม่เข้าบ้าน
เล่นกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันแบบว่าห่างเหินกันไปนานแล้วกับการเล่นเกม มันห่างเหิน มึงอย่าทำเป็นโท นายยี่นี่เราท้อเลยอ่ะแบบ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอันนี้นะ ตอบได้แน่นอนตอบได้แน่ๆเดี๋ยวอันนี้ก็ประเทศอะไรมีของขึ้นชื่อหรือว่าสิ่งที่เที่ยวที่พูดถึงอันนี้ปุ๊บพอฉันพูดไปปุ๊บเธอแย่งกันตอบว่าประเทศนี้คือประเทศอะไรนะ โอเคพร้อมนะคะ
ของขึ้นประเทศใช่ไหม
ประเทศโอเค พีระมิด
อียิปต์ ก็ถูกไงผิดตรงไหนวะ
โอเค
อ๋อ
ไม่ได้เคี้ยอะไร
แล้วกูถามว่าเล่นเนี่ยได้เหี้ยอะไรอ่ะ
รับสมองเพราะอีนี่เขาช้าไปแล้วมึงดู
โอ้ ดู
ดู
นั่งบนภูดูหมากัดกัน
โอ้โห
ต่อนะคะแหลมพรหมเทพ
ภูเก็ต
ประเทศไทย เพราะมึงบอกว่าประเทศมึงไม่ได้บอกจังหวัด
อันนี้เขาถือว่าลงเขาถูกค่ะ คุณ ต่อนะคะต่อนะคะมีสตินะคะมีสตินะคะมีสติให้ดีนะคะ Golden Gate
อเมริกา
จังหวะกินน้ำอยู่
ตอบค่ะ
ซานฟรานซิสโกอเมริกา
คุณตอบ
United States อ่ะ ไม่มีมึงไม่เฉลยอะไรอีกเหี้ย ก็ว่ากูตอบแล้วมึงอย่ามาจ้องหน้าทำไม
ต้องตอบอเมริกาค่ะเขาตอบสองอย่างค่ะ
อีนิวโทรหากู
จริงด้วยอีสัตว์เอ้า เยม
ก็มันอยู่ฟิตเนสก็บอกว่าอยู่ฟิตเนส
ก็อีดอกโมตตอแหละอยู่นั่นแหละอีเหี้ยจะผอมหรือมั้งจะผอมไม่ได้แล้วมั้งเยม
เรียมเหรอ
เออ
เอีย
ด่ามันดิ
อีให้เข้าไอ้นี่แล้วนี่
มาสเตอร์เชฟแต่แข่ง4
อ๋อ
รอบ
ก็มันหน้าที่สามแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ได้เข้ารอบสุดท้าย
อ๋อ
แล้วทำอะไรปลาสลิด
ปลาสลิดอะไรซื้อมาแล้วแกะวางจานเนี้ย
ทอด
ไม่เอากูไปบ้างวะ
เยื่อทอดแค่ปลาสลิด
บางบ่อ
ก็บอกจะโทรหากู
แข็งแรงไปแล้วมั้ง
<laughs>
ยกไม่หยุดเลยเฮีย
อะไรนะ
ไม่ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมาอะไรอ่ะ
อย่ามา
ก็แหละ
มึงอ่านกันเห็นได้ไงวะ
พิมพ์อะไรมา
พิมพ์เฮียเลยสัตว์ เน็ตมึงเหลือมั้งเฮีย
<laughs>
เหมือนไอ้สัตว์รีบใช้ให้มันหมดเยอะๆอะอีดอก
ไอ้เหี้ยพิมพ์ก็เหมือนหมายจับเลยสัตว์
เอ็มก็มาสิแล้วเอ็มจะ ลีลาท่าทางลวดลายทำไมอ่ะ
ไม่มาละไม่
เราตามกูถาม
ในสามคนนี้พี่นิวสวยสุดนะ
ตามมันถามตามมันถามตามมันถาม
ตุ๊กตาแม่ลูกดกหนึ่งสองสามสี่
นิวซีแลนด์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ห้าหมด
อะไร
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
เวลาหมดเวลาผิดหมดเวลา
ผิด
ฮอล
รัสเซีย
กูกำลังจะพูดคำว่ารัดออกมาเลย
มึงจะบอกรัฐฉานครับเมื่อกี้ รัสเซีย จะกำลังจะชี้อย่างนี้ละเมื่อกี้
ชานเอากูละชาดอ่ะละชาดเหรอ
อีสัส
เลยเหรออ่ะ มาต่อ พี่โยมีสติไอ้เหี้ย
มึงมันดูโง่
มันไม่โง่หรอกเร็วๆมา ไป
เยลโลสโตนหนึ่ง
อังกฤษ
สอง
ไม่ใช่ค่ะอเมริกาค่ะ
สาม
สกอตแลนด์อังกฤษ
ถูกต้องค่ะ อีเหี้ยสมองมึงอ่ะ
ก็ผัวมึงคนอเมริกา
มันไม่เกี่ยวค่ะทัชมาฮาลหนึ่งสองเห็นปะ
อินเดีย
เนี่ยยังช็อกกับคำด่ามึงอยู่
โย
กูยังช็อกกับคำด่ามึงอยู่
มึงมีสติ
เวลามึงตั้งคำถามแล้วมึง
มึงต้องเร็วมันต้องเร็วมันต้องเร็วมึงเข้าใจไหมมันต้องเร็ว
แหลมกู๊ดโฮปหนึ่งสองสามสี่ห้าหมดเวลา
ที่ไหนอ่ะ
South Africa
เห็นปะ กูกำลังจะตอบเสา
แล้วไม่บอกกูบ้างไอ้เหี้ยนั่งดูลี
ไม่รู้ค่ะ ต่อไป Angel Fall หนึ่ง
เอ้ย
อเมริกา
สองสาม
ไม่ใช่
สี่ห้าหมดเวลา
อะไร
เวเนซุเอลา
พวกกระเทย
เออพวกกระเท
โอ้โหเขาเป็น
เอาคำก็อี
ย
น้ำตกที่สูงที่สุดใน
ดอกก็เอา
มัน
โลก
คำ
พวกกระเทยทีรอสู่จังหวัด
ตาก
แม่ฮ่องสอน
ตาก
ตากค่ะ
เฮ้ย
อะไร โยเที่ยวไกลสุดที่ไหน
แล้วกูยังตอบไม่เจ็ดมึงเฉลยแล้วกูจะตอบตากใบ
ปากคลองไงอีสัส
แล้วมันตาก
ด่ากูเที่ยวไกลสุดที่ไหนปากคลอง
ในที่นี้ตอบตักใบ อ่ะของ เอาในประเทศละกันเอาในประเทศละกันโยไม่น่าจะค่อยได้ไปเที่ยวเยอะ เพราะว่าเก็บตังค์ล่าสุดมึงจะไปเที่ยวไหนนะที่มึงบอกเก็บตังค์มา3 ปีแล้วอะ
ของสาร
สัตหีบเฮ้ย
อยากไปซื้ออยากไปกินบัวลอยที่คลองสาน
เก็บตังค์มา3 ปี
เก็บตังค์มา3 ปีละ
กะทิมันแพงไอ้เหี้ย
อยากไปกินบัวลอยไข่เค็มที่คลองสาน
เก็บตังค์
เออยังขายอยู่ว่าอร่อยนะมึงเคยกินปะ
ไม่เคยไม่ร้านมันเจ๊งไปแล้วอร่อยร้านนั้น
อร่อยนะ
เนี่ยแล้วพอตอบกูตอบว่าไม่เคย
ฝนไม่เคยกิน
เฮ้ย
กิน
แป๊บนึงกูอยู่คนกรุงเทพค่ะ
โอ้โหนี่ก็คนกรุงเทพนี่
ไม่ชอบแดกบัวลอยไอ้เหี้ย
เออ
เวลาเล่นเกมอะไรกูไม่เล่นได้ไหม
มึงต้องลองเล่นดูว่ามันจะอันนี้ยังไง
มันจะทำให้ชีวิตกูดีขึ้นยังไงวะ
อ่ะแล้วมึงเรียนหนังสือไปทำไม
ก็กูถึงไม่เรียนไง
จบ
นี่เรียนไม่จบเหรอ
เออ
รับจ่ายค่าเทอมออกเลย
เลย
ตั้งแต่ป .3 อะออกตั้งแต่ป.3
เลย
อะ คือเป็นคนแบบว่า
แตกๆอ่ะ
แปลกๆป.3 พวกกูออกแล้ว
ออกสามป.3ออกมาทำอะไรอ่ะ
เออ เออ
ใช้ชีวิตดิวะ
ใช่ไหมเราติดกาวตั้งแต่ตอนกี่ทุ่มนะ อย่างแรกยาเสพติดแรกที่เราติดตอนป.3อะไรนะ
กูไม่ เล่นเขาเรียกอะไรอ่ะกูไม่ไอบายมุกอะไรกูไม่มีเลย
แต่มีแค่กาวรองเท้า
เหือดหมดแม่บอยปิดฝามันแห้งหมดแล้วบอกเปิดไว้เถอะ
เริ่มอันดับแรกเริ่มจากเด็กลาเทคก่อนเลย
หอม
ลาเทคก่อนลาเทคแล้วคือทาตรงมือแล้วลอกเป็นแผ่น
แล้วให้เป็นนิ้ว
แล้วก็นิ้ว
ให้เป็นนิ้วแล้วเอาสำลียัดแล้วน้ำแดงเฮ้ยเอายาแดง
ลาอุ้ยนิ้วปลอมนิ้วหลุด
บ้านมึงกาวยังไม่เข้าค่ะ
จริง เผลอๆใช้ข้าวแล้วลูดอ่ะ
เฮ้ยริวจะนอนทิ้งอีดอกใบตองแม่บอกเก็บไว้ห่อบ้างลูกเลยปูนอนหมด
แล้วอีนิวจะใช้กาวจะอีนิวกาวเลยเอาข้าวมาลูดตรงแปะไอเนี่ย แม่ติดเลย
ไม่มีข้าว
กาวแป้งเปีย
ใช้ข้าวเลย
ห่อสมุดไงก่อนโรงเรียนเปิดเทอมต้องเอาสมุดน้ำตาลมาห่อแล้วก็
เออ เออ
ฟังนะ บ้านพวกเราลำบาก
ไม่ใช่มึงคนเดียวเหรอ
พวกเรา โตกันมาแบบลำบากลำบาก
เลย เออไม่ใช่อ่ะเอออะไรนะบอกว่าตอนเรียนอ่ะนี่ป.3สรุปติดกาวป.4ติดอะไร
สรุปเฮียอะไรไม่สรุปไอ้สัสไม่ได้ปิด
ป.3ติดกาวป.4ติดอะไรป.4ตรงเนี้ย
ค่ะถามยังไม่มันจี้ไปมันเหมือนพิธีกร
เออ
อ่ะ
แล้วดิฉันอยากจะทราบว่าคุณ
เออ
เริ่มขายตั้งแต่เมื่อไหร่เลยคะ
เริ่มขายอ่ะ
เริ่มเป็นค้า
มึงเอ้ย
ขายลูกชิ้นขายอะไรนะโรงเรียนที่เอา
เออ
นั่งเบนซ์ไปเรียนสิ
พูดไปก็หาว่าอวด
เออพูดมาหน่อย
ไม่เอาดีกว่า
อ่ะมึงทรงเนี้ยทรงเนี้ยไออีนิวมึงทรงเนี้ยถ้าป.4ติดอะไร ทรงเนี้ยถ้ามึงเดาทรงเนี้ยถ้าเราไม่รู้จักทรงเนี้ยป.4ติดอะไร
ติดลูกโป่งดี
ติดลูกโป่งเหรอ
ลูกโป่งดี
ลูกโป่งดีคืออะไร
ดม
ไอ้ที่มันหลอดเล็กๆอะที่มันเขียนดีแล้วปั่นๆแล้วว่าหลอดมันจะแบบ
เออ แล้วเรากินอันนั้นเหลือเราดม
กิน กิน3-4หลอดอะวันหนึ่งอะ เคี้ยวแทนแบบฝรั่งเลยเนี่ย
คนอื่น
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์
ติด
เออเออเออใช่ก็เลยบอกเงี้ย
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์
เออเอาเสร็จป.5 ติดอะไรทรงเนี้ยติดอะไรป.5 ป.5 เราติดอะไร
ลูกข่างแรกเอามาเล่น
ไพ่โงกุลไพ่ดราก้อนบอล
แหม
แน
เออ
แล้วพายุกิ
่
ยูกิเฮียอะไรดราก้อนบอล
ไพ่ดราก้อนบอล แล้วเราเอาตัวแรกนี่จริงปะเพื่อให้ได้ไพ่อะ เราแรกใช่ปะ
โอ้โหอีเหี้ย
อยู่แล้วทรงเนี้ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
จะแลกเหี้ยอะไรบ่อยขนาดนั้นกูเล่นกูเขี่ยชนะหมด
ม.3นี่ทองยังป.3ทรงนี้ทองปะม.3ทรงนี้ทองปะ
อีเฮ้ยเอากระเป๋าพี่มา
ทอมมาเป็นทอมแล้วจ้ะ เป็นทอมอะไรเนี่ยเฮ้ยทอมไอ้เฮียแม่งมีลูกไอ้เฮียเจอแบบไอ้เฮียมึงเจอ
เหี้ยนึกว่าเป็นทอมแม่งรักที่หายเลยเหี้ย
แม่งที่หายเฮียโดนควยทีเดียวเฮียหายเลย
แต่แม่งเนี่ยแม่งลูกปีท้ายปีงานการไม่ทำเงี้ยหรอ
เออ ใครโทรเข้ามาไว้เฮียกูไม่ได้รับกูไม่ได้หันดูเลย
มีคนโทรมากูเห็นเครื่องนี้นะ
เครื่องใครอ่ะ
เครื่องกูไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยอ่ะเธอ
มีคนโทรมาค่ะ
เออกูก็ไม่รู้ไปเลยไงว่าใครโทรมา
เอฟ หมวกพี่โยค่ะ
Happy Birthday เอฟหมวดพี่โยค่ะ
ขายนะ
64,000ค่ะ
ลดให้น้องเข้าไปในตัวเลยเหรอ
เออลดให้ละ
แล้วเราได้ทุนนี่คือเราจะเอาอะไรไปที่ทุนกยศของเราอะ ฮะ
นักเรียน AFS
นี่
อ๋อนี
นี่
เหี้ย
่เป็นไงล่ะจบ FS แต่ว่า
ไปที่ประเทศ
ไปที่ประเทศ
เซียร่าลีโอน
มึงก็สรรหาเหี้ยอะไรมาพูดกันวะ
ไปที่ประเทศไหน
เอาเป็นว่าวันวันหนึ่งอะถ้าพวกมึงอะ ไม่อย่างเงี้ยคุยอะไรกันวะคุยกันแบบ
ก็คุยแบบนี้แหละ
อยู่อย่างเดียว เหนื่อยปะ
กูท้อใจว่ะ
โอ้โห
โอ้โหฝน
มึงเราไม่น่าท้อใครเลยอะมึงอะ
นี่ถ้าผัวมึงฟังไทยคล่องนะมึงเอ้ย
เออดูที่โทรศัพท์วางอยู่ใครโทรหามึง
เอาเหรอ
เออ พี่โยแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
เย็น
อ๋ออันนี้ มันขึ้นไม่รู้
เออหรอ
ไม่มันขึ้นว่าแบบเห็น
มีคนโทรมา
เออ
ไม่ของมึงอะไปแลกเปลี่ยนที่ไหนนะที่นิวซีแลนด์ป่ะที่แกะป่ะ แป๊บนึง
คุยโทรศัพท์ ฮัลโหลฟังเลย มึงจะรู้ทำไมเราได้ฟังด้วย
เฮ้ย ก็คุยกับ
สรุปแลกเปลี่ยนที่ไหน
อะไรนะ
ไม่อยู่ยาวไม่อยู่ยาวพรุ่งนี้กูเช้า
ใคร
มึงคุยกับใครอ่ะ
ก็มีผลเนาะใครก็จะคุยกับใครก็ได้แต่
อืม
พี่โย
อีนี่เขาจะตอบไปเลยว่าเขาทำเหี้ยอะไรบ้าง
อ่าแล้วอยู่ไหน อะไรแม่
เดี๋ยวเขามาเฮียอะไรก็ไม่รู้อีศาสตร์
ข้างในนี่แม่
พี่โยอ่ะมีคนบอกว่าสตูดิโออาหารอร่อยเออ
ติดชูรสกันงอมแงมไปหมด เหี้ย
เออก็เธอโทรมาเธอจะมาว่าอะไรอ่ะ
อยากกินมาม่าน้ำแร่ว่ะโบ
ไม่ได้จีบ
ต้องอย่างนั้นปะวะ
180นะคะมาม่าน้ำแร่นะคะมีอยู่จริงค่ะ
เออ ไม่ต้มนานนะแก๊สแพง
ชอบรายการโกดปะคะกูไม่ได้ทำนะรายการโกดปะคะอ่ะ
กูก็ไม่ได้นักแสดง อีสัตว์
ไม่มีใครเล่นนะคะ
ไม่เคยเล่น
ไม่ มีใครเล่นนะคะตรงนี้ไม่มีใครเล่นนะคะ Happy Birthday พี่โย
พี่โยนี่แฝกโย
เคย
ชิป
เมืองมีคนบอกว่าพี่โยคือโยที่โง่ที่สุดในโลกหรือเปล่า
วันสอง วันร้อยกว่าบาท
ส้นตีน
ใช่ สรุปคนเดียวกันนะคะ
ส้นตีน ที่แปะมันเคยเล่ากันเหรอ
คนละคน
ละคร
แต่ว่าโง่เหมือนกัน
100 200อะไรอย่างเงี้ย
อีสัตว์
ตัวโง่เหมือนกันค่ะ
อีเหี้ย
แต่โง่เหมือนกันค่ะ นักแสดงออกไปรับโทรศัพท์รายการพี่ฝนกับพี่โนจะเข้าตอนไหนคะซูนแล้วเดี๋ยวกำลังขายลูกค้าอยู่ ไปเที่ยวเมืองนอก
สปป
สปปขอให้เข้า
กำลังดี
แต่จริงหรือเปล่าอันนี้เขาพิมพ์มาถามว่าจริงหรือเปล่าพี่โย
เออเอาอีพิโยไปด้วย ค่าตัวแพงปะล่ะ
แป๊บนึงนะพี่โยทำนมกับอสม.คือทำนมกับแพทย์
แหมกูชอบหน้าญี่ปุ่นมากเหมือน
ทำจริงปะ
ทำเฮียอะไร
เลอะไปแล้วเข้าอ่ะ แหม
ไปอ่ะ
นั่งมาใกล้หน่อย
ป่ะ
พี่โยทำหี่ที่อสมจริงปะคะ
อสมคืออะไรวะ
แพทย์อาสมัคร
อาสาสมัครหมู่บ้านอ่ะ
แล้วมึงให้เขามาทำหมาทำหมันแมวแล้วมึงก็บอกว่าตัดหี่ฉันไปเลยทำหี่
ต่อเลยเหรอต่อเลยเหรอ
ทำหี่ จริงปะ
คิวมันยายควายใครจะไปรอ
แต่ก็ให้เขาทำใช่ไหมใช่ปะ
สตีนี่เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่โยนะคะทำหี่ที่อสมนะคะแล้วก็ พี่
ข้างหลังใช่อุ้ย
อะไรวะ
โย
ทำไมมึงอ่านกันเห็น
แฟนพี่โยชื่อ นาย หรือเปล่าคะที่เข็นผักอยู่เบอร์19ใช่ปะ
โอ้ไอ้เหี้ย
ชื่ออะไรอะสรุป
แหม
ชื่ออะไรพูดมาเลย
น่าเกลียด
ลองแกล้งเบอร์อะไร
เขาเชื่อกันหมดแล้วเขาเชื่อกันหมดแล้วบ้างไอ้เหี้ย
วินเบอร์ อะไรวินเบอร์อะไรวินเข่งอะ
เอาอย่างงี้
เจ๊สมร19เงี้ยเหรอเข็นให้เจ๊สมร 19
วินเข่ง วินเก่งอะเบอร์อะไรพูดมาเลย
รอบเช้าหรือรอบดึกเงี้ยเหรอเหี้ย
วินเก่งอะเบอร์อะไร
เลิกกันละ
อุ
โอ้้
ย
ย
โอ้ย
เชี่ยโคตรสวยเลยอะไอ้ซ่าน เชี่ยแม่งเซ็กซี่ว่ะ
จัง จังไรเหี้ย
เซ็กซี่ว่ะ
บินตรงท่าเรือตรงนี้มีความหวังแล้วนะ เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้ย
เชี่ยโคตรเซ็กซี่อะ
ไอ้สัส
ในตลาดตอนนี้ฮิตผักอะไรคะผักตามฤดูกาลมีอะไรบ้าง ตอนนี้ที่ฮิตอ่ะ
ก็ไม่พ้นกระหล่ำ
โอ้โห
โอ้
ก็ผัวกูเข็นอยู่
อ๋ออ๋อ
เชียร์เองอะ
tie-in แฝงเหรอ
เชียร์ เฮียจะไป
ไม่มีขายตามฤดูกาลเลยเหรอ
มึงจะไปป่วยลงป่วยเล็กหน่อย
ไม่ได้อันนี้ฮิตกระหล่ำ
support support สาย support
ฮิตกระหล่ำนะคะฮิตกระหล่ำนะ
แล้วที่ผัวอยู่นี่เป็นลงเลยหรือเป็นแผงเฉย
ดอย
หรอ
เจ้าของดอย
เจ้าของดอยแล้วเขาลงมาเลย
ลงมาถ้าเราไม่เข็นเองจะรู้เหรอ นี่ระดับซีอีโอเขาสอนลูกหลานกันอย่างนี้ถ้าไม่เข็นเองจะรู้เหรอว่าเออกระหล่ำ
ๆเราเห็นตั้งแต่เริ่มธุรกิจจนเนี้ย15 ปีแล้วยังไม่เลิกเลย
แล้วมีคนถามกะหล่ำปีหรือดาวคะ
อะไรวะ
กะหล่ำปีหรือกะหล่ำดาว
ตอนมาจากดอยอะปลี พอเหลืองหน่อยเขาเป็น
ดูดาว
ดิดออกดิดออกอะนี่ดาว
เหลืองดาว
แล้วก็เนี่ย
อ๋อ มันเหลือง
ป้าทำไมดอกเล็กคะ
อ๋อ
ทำไมดอกเล็กอันนี้มันใจมันไงมันใจมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ กะหล่ำดาว
เป็นใจกระหล่ำปีแล้วเนี่ยมันเป็นกระหล่ำดาว
อ๋อโอเค
เรามาตั้งขายไว้ที่ร้านอะขายไม่ค่อยออกไงเด็ดออกจนเป็นพูเล่อะเล็กๆเล็กๆอะ
เออ
อันเล็กเท่านี้
กะหล่ำดาวกะหล่ำดาว
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่โย ใส่ปุ๋ยอะไรให้กับผักคะ ของมึงเป็นอะไรน้ำเชงป่ะ
เนี่ย แม่งปูจะไปขี้ละ
เชงป่ะ
ฮะ
เชงหรืออะไรเชงหรือหมักหรืออะไร
กูโครสกูโครส
กูโค้ดเหรอ
ใส่กูโครสเท่านั้นเออ
น้ำตาลเลยเหรอสุดๆลิชชี่ปะเนี่ย
อืม
โอ้โห
อืม
พูดกูโค้ดเหรอ เลยเออ
พี่โย ขายหล่อจังวันนี้เอ้ย
ครับผม ไอ้เฮียวันนี้กูขายทั้งวันเลยขายอีขายหลอ
อะไรนะ
ขายกันลำขาย
แผงไหนที่พี่โยไม่ถูกคะที่ไม่เดินแน่ๆแผงนั้น
แผงแผง
ไม่ใช่มันมีแผงที่มึงแผงที่มึงจะไม่โซนแบบ
แผงอะไร